เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 959 ความพยายามของเราไม่ได้สูญเปล่า หลังจากการพัฒนานับพันปีโลกได้หลุดพ้นจากยุคของอาวุธเย็นโดยสิ้นเชิง ซูเย่เริ่มพูดคุยเกี่ยวกับการพัฒนาบนโลก แน่นอนเพื่อให้ชนเผ่าโบราณที่น่านับถือเหล่านี้ยอมรับซูเย่ไม่ได้พูดถึงเทคโนโลยีชั้นสูงบนโลกโดยตรงแต่พูดถึงราชวงศ์แต่ละราชวงศ์ ทำให้พวกเขาได้เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของราชวงศ์การพัฒนาและวิวัฒนาการของอารยธรรมมนุษย์ เมื่อพูดไปเรื่อยๆซูเย่สังเกตว่าคนหนุ่มสาวที่อยู่รอบตัวเขาต่างนั่งตั้งใจฟัง เมื่อพวกเขาได้ยินว่าเทคโนโลยีชั้นสูงต่างๆปรากฏขึ้นต่างก็อ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจและแทบไม่เชื่อในความมหัศจรรย์ของการพัฒนาเทคโนโลยี ทว่าเมื่อเทียบกับความอยากรู้อยากเห็นและความโหยหาของคนหนุ่มสาว คนรุ่นเก่ากลับขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัว เมื่อพวกเขารู้ว่ามรดกและการฝึกยุทธจำนวนมากได้หายไปในสายธารแห่งประวัติศาสตร์สีหน้าของคนรุ่นเก่าก็ไม่ค่อยดีนัก แต่เมื่อได้ยินว่าผู้คนบนแผ่นดินจีนใช้ชีวิตและทำงานอย่างสงบสุขมาเป็นเวลาหลายพันปีคนรุ่นก่อนต่างก็ยิ้มออกมาด้วยความโล่งใจ พวกเขายิ้มอย่างมีความสุขมาก จุดประสงค์ที่พวกตนดำรงอยู่ที่นี่นานนับหลายพันปีไม่ใช่เพียงเพื่อให้ชาวจีนใช้ชีวิตและทำงานอย่างสงบสุขหรอกหรือ พัฒนาการของเวลาแตกต่างจากที่เราคิดไว้จริงๆเมื่อซูเย่พูดจบผู้นำก็นั่งลงแล้วเอ่ยออกมาแม้ว่าจะน่าเสียดายที่การสืบทอดจำนวนมากสูญหายไปแต่เทคโนโลยีที่นายกล่าวถึงก็ไม่ใช่ทิศทางการพัฒนาที่แย่ แลกกับการที่ผู้คนใช้ชีวิตและทำงานอย่างสงบสุขความพยายามนับพันปีของเราไม่ถือว่าสูญเปล่าแล้ว ซูเย่ไม่รู้จะพูดอะไรดังนั้นเขาจึงได้แต่โค้งคำนับและขอบคุณ ใช่แล้ว ความมั่นคงนับพันปีภายนอกเป็นเพราะความเสียสละของคนในชนเผ่าโบราณเหล่านี้ด้วยการต่อสู้แลกชีวิต แม้แต่วันนี้เองพวกเขายังคงหวังให้คนจีนที่อยู่ข้างนอกสามารถใช้ชีวิตและทำงานได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข แม้ว่าพวกเขาจะต่อสู้อย่างหนักเป็นเวลาหลายพันปีแต่พวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยแม้แต่น้อย ช่างเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่อะไรเช่นนี้ ในเมื่อโลกภายนอกกำลังพัฒนาไปมากทำไมนายถึงเข้ามา ผู้นำเผ่าถามอย่างสงสัย ที่ผมพูดเมื่อครู่คือการพัฒนาบนโลก ซูเย่กล่าวเสริมนอกจากวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้วยังมีผู้ฝึกยุทธแบบผมอีกจำนวนมากในจีนและมีจำนวนไม่น้อยอาจจะมีถึงหลายล้านคน เมื่อได้ยินประโยคนี้ ผู้นำเผ่ามีความสุขอย่างมาก ความปีติยินดีปรากฏขึ้นบนใบหน้าของคนอื่นๆเช่นกัน ไม่นานมานี้เกิดสงครามขึ้นในโลกภายนอกประเทศต่างๆทั่วโลกต่อสู้เพื่อแย่งชิงพื้นที่ในดินแดนภูผามหานทีและระหว่างสงครามช่องทางผ่านมิติที่นำไปสู่โลกภายในได้ถูกเปิดใช้งาน ซูเย่กล่าวต่อมนุษย์กิ้งก่านับพันบุกโลกภายนอกทุกประเทศในโลกรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อต่อต้านศัตรูส่วนผมพบโอกาสที่จะปิดผนึกช่องทางดังกล่าว แต่คงอยู่ได้ประมาณ10วันเท่านั้นต่อมาราชันยุทธได้ร่วมมือกันเพื่อเสริมกำลังให้กับผนึกโดยขยายเวลาออกไปได้เป็น30วัน เราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับโลกภายในเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีมนุษย์กิ้งก่าอยู่กี่ตัว และเราไม่รู้ว่ามีปีศาจนอกด่านอยู่ในนั้นหรือไม่อันที่จริงไม่แม้แต่จะรู้ด้วยว่ามีพวกคุณปกป้องพวกเราอยู่ ผมมาที่นี่เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ในโลกภายใน โดยหวังว่าจะหาวิธีจัดการกับมันก่อนที่ผนึกจะถูกทำลาย เมื่อได้ยินคำพูดนั้น บรรยากาศพลันเคร่งขรึม ทางออกถูกซ่อนไว้หลายปีแต่ก็ยังถูกพวกมันค้นพบจนได้ ผู้นำขมวดคิ้วแน่นใบหน้าของเขาไม่สู้ดีนัก ผู้นำ เมื่อเห็นสีหน้าที่ไม่ต่างกันของทุกคนซูเย่รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยและรีบถามทันทีหลายปีที่ผ่านมานี้พวกคุณอยู่กันได้อย่างไร สู้และสู้อย่างไม่หยุดยั้ง ผู้นำใช้ไม้เท้ายันพื้นแล้วลุกขึ้นพลางกล่าวต่อเป็นความรับผิดชอบของเราที่จะต้องปกป้องทางออกของโลกภายในเหตุผลที่ชนเผ่าถูกสร้างขึ้นที่นี่ก็เพื่อดึงดูดความสนใจของพวกมันและทำให้พวกมันคิดว่าทางออกอยู่ที่นี่ แม้ว่าโลกภายในจะมีพลังปราณจากฟ้าดินมากมายแต่ในช่วงไม่กี่พันปีที่ผ่านมาจำนวนคนของเราน้อยลงเรื่อยๆตอนนี้ก็เหลือกันอยู่เท่านี้แล้ว เฮ้อ ผู้นำเผ่าถอนหายใจยาวพลางมองไปที่คนในชนเผ่าและพูดขึ้นบางทีในอีกไม่กี่ร้อยปีคงไม่มีผู้ใดหลงเหลือในโลกนี้อีก เมื่อถ้อยคำนี้ออกมาซูเย่รู้สึกเศร้าอย่างอธิบายไม่ได้ มันช่างทำให้รู้สึกสลดใจอย่างยิ่ง บางทีมันอาจใช้เวลาไม่ถึง100 ปี ในเวลานี้ผู้อาวุโสของเผ่าออกมาและพูดด้วยสีหน้าเศร้าการต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้นพวกมนุษย์กิ้งก่าเหล่านั้นเป็นผู้รับใช้ของปีศาจนอกด่าน พวกมันได้เห็นแล้วว่าค่ายกลของเผ่าของเราอยู่ได้ไม่นานหากพวกมันรวบรวมกำลังทั้งหมดแล้วเปิดการโจมตีเหมือนครั้งก่อนค่ายกลที่ปกป้องเผ่าเรามาตลอดจะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง เวลาเหลืออีกไม่มาก อาจจะเป็นใน 2-3 วันนี้ ทุกคนขมวดคิ้วและนิ่งเงียบ เป็นตามที่กล่าวจริงๆ การโจมตีของมนุษย์กิ้งก่าหลายแสนตัวในครั้งนี้แทบจะทะลุผ่านค่ายกลได้แล้วแม้ว่าพวกมันจะล่าถอยไปแต่พวกมันจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้อย่างแน่นอน การต่อสู้นับพันปีย่อมมีจุดสิ้นสุดลงเมื่อถึงเวลา สถานการณ์ของปีศาจนอกด่านเป็นอย่างไรครับ ซูเย่เอ่ยถาม พวกปีศาจอัปลักษณ์ ผู้นำตะคอกอย่างเย็นชาและพูดตอบพวกมันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาแต่พวกมันเก่งในการสร้างความปรารถนาในใจผู้คนและควบคุมพวกเขา พวกมันมีจุดอ่อนอะไรไหมครับ ซูเย่เอ่ยถาม พวกมันไม่กลัวสิ่งใดนอกจากสิ่งนั้นสิ่งเดียวเท่านั้น ผู้นำกล่าวตอบไอหาวหราน หืม ซูเย่รู้สึกประหลาดใจ ไอหาวหรานสามารถเอาชนะปีศาจนอกด่านได้ ไม่น่าแปลกใจที่หลัวเทียนฉีและคนอื่นๆปล่อยไอหาวหรานออกมาตอนที่พวกเขาต่อสู้ เมื่อลองคิดดูมันคงจะมีไว้เพื่อเอาชนะศัตรูและรักษาชีวิตเมื่อเจอปีศาจนอกด่าน โชคไม่ดีที่วิชาหาวหรานนั้นยากที่จะฝึกฝน ผู้นำเอ่ยขึ้นพลางส่ายหัวและถอนหายใจ ดูเหมือนว่าก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ซูเย่พลันชะงักไปกับความคิดนี้ ไอหาวหรานของเขาขึ้นอยู่กับแต้มคุณธรรม มันง่ายมากที่จะได้รับบนโลกแต่คงค่อนข้างยากที่นี่ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากที่จะฝึกฝน มีปีศาจนอกด่านอยู่ในโลกภายในไหมครับ ซูเย่ถามอีกครั้ง มี ผู้นำเผ่าพยักหน้ารับและกล่าวเสริมมีบางส่วนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่แม้ว่าพวกมันจะถูกขังอยู่ในสนามรบโบราณเราก็ไม่รู้ว่ายังมีอยู่กี่ตัว แต่คาดว่าอาจมีตัวที่เล็ดลอดอยู่ด้านนอกเพื่อสั่งการมนุษย์กิ้งก่าไม่เช่นนั้นมนุษย์กิ้งก่าเหล่านี้คงไม่เติบโตและมีพลังอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้แน่ สนามรบโบราณเหรอครับ ซูเย่รู้สึกงงงวย ใช่แล้ว ผู้นำเผ่าพยักหน้าพลางอธิบายต่อมันเป็นสนามรบที่ยอดฝีมือของจีนต่อสู้กับปีศาจนอกด่านในสมัยโบราณเป็นสนามรบที่เคยเกิดสงครามน่าสะเทือนขวัญและน่าสลดใจที่นั่น ต่อมาบรรพบุรุษชาวจีนได้ปิดผนึกสนามรบโบราณทั้งหมดฉันไปตรวจดูมันเมื่อ100 ปีที่แล้วครั้งหนึ่งตอนนี้คิดดูแล้วผนึกของสนามรบโบราณอาจกำลังจะถดถอยกำลังลง การที่มนุษย์กิ้งก่ารวมตัวกันอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนจนเป็นกองทัพขนาดใหญ่เช่นนี้อาจเป็นเพราะพวกมันถูกควบคุมด้วย คิดไม่ถึงจริงๆผ่านไปหลายพันปีพวกมันยังคงต้องการรุกรานโลก ซูเย่ขมวดคิ้ว แม้จะพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันที่ดูเหมือนจะไม่รุนแรงมากนัก แต่สนามรบโบราณที่ถูกปิดผนึกเป็นเหมือนกับระเบิดเวลาเมื่อผนึกถูกทำลายจะมีปีศาจนอกด่านออกมากี่ตัวกัน ปีศาจนอกด่านที่รอดชีวิตในสนามรบโบราณปีศาจนอกด่านที่จำศีลมานานนับพันปีจะแข็งแกร่งแค่ไหน ไม่ได้การแล้ว ข้อมูลเพียงเท่านี้ย่อมไม่เพียงพอ ต้องรวบรวมข้อมูลที่ละเอียดมากกว่านี้เราไม่อาจสู้กับสิ่งที่เราไม่รู้แน่ชัดได้ แม้ว่าจะไม่สามารถคาดเดาสถานการณ์หลังจากสนามรบโบราณถูกปิดผนึกแต่ก็จำเป็นต้องเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดที่สามารถเข้าใจได้อย่างละเอียด ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ ซูเย่พยักหน้าขอบคุณและกล่าวต่อไม่ว่าจะเป็นโลกภายในหรือโลกภายนอกเวลาก็กระชั้นชิดมากแล้วจะล่าช้าอีกต่อไปไม่ได้ผมจะไปตรวจสอบโดยละเอียดอย่างน้อยก็เพื่อค้นหาจุดอ่อนและจำนวนที่แน่นอนของพวกมนุษย์กิ้งก่า หืม ผู้นำตกตะลึงคนอื่นๆก็เช่นกัน มันอาจทำได้เมื่อ2 เดือนก่อนแต่ตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาด ผู้นำส่ายศีรษะปฏิเสธในช่วง2 เดือนที่ผ่านมากองทัพมนุษย์กิ้งก่าได้รวมตัวกันอย่างสมบูรณ์เธอน่าจะได้เห็นการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้หากเข้าไปในค่ายศัตรูตอนนี้คงมีอันตรายมากเกินไป ผมมีวิธี ซูเย่กล่าวตอบ ผู้นำไม่ปล่อยนายไปก็เพื่อตัวของนายเอง ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินออกมาจากกลุ่มคนจับจ้องไปบนร่างกายซูเย่และพูดต่อที่นี่ไม่ใช่โลกภายนอกหรือบนโลกเลย นายต้องระวังตัวตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่ เพราะนายจะตกอยู่ในอันตรายและอาจตายเมื่อไรก็ได้ นายที่มาจากโลกภายนอกเพิ่งมาที่นี่ก็จะพยายามสืบลึกเข้าไปในค่ายของศัตรูฉันควรจะบอกว่านายรักการผจญภัยหรือหยิ่งยโสเกินไปดี ชายหนุ่มผู้สวมชุดหนังสัตว์จับจ้องตรงไปที่ซูเย่ ไม่มีแววการดูถูกซูเย่ในสายตาของเขาแต่มีความกังวลเล็กน้อยที่แอบซ่อนอยู่เห็นได้ชัดว่ากำลังคิดเพื่อตัวของซูเย่เอง ขอบคุณมากครับ ซูเย่ประสานมือให้อีกฝ่ายด้วยรอยยิ้มและพูดตอบถ้าผมไม่มีวิธีแล้วจะกล้าเข้ามาในโลกภายในเพื่อตรวจสอบคนเดียวได้อย่างไร ระหว่างการสนทนา ซูเย่ใช้พลังกายมายาอย่างเงียบๆเพื่อซ่อนไอปราณของเขาไว้อย่างสมบูรณ์ อันที่จริงซูเย่ยังไม่ทันได้พูดออกมาทุกคนในเผ่าก็รู้สึกได้แล้วคนทั้งหมดรวมถึงผู้นำเผ่าต่างมีสีหน้าประหลาดใจเป็นอย่างมาก วิธีซ่อนลมปราณนี้ทรงพลังจริงๆ ผู้นำพยักหน้าด้วยความประหลาดใจ ซ่อนพลังปราณจะไปมีประโยชน์อะไร ชายหนุ่มเดินไปข้างหน้าสองก้าวพลางกล่าวว่าเขาเป็นเพียงขั้นก้าวหลอมห้าหากต้องการเข้าไปในค่ายของศัตรูเพื่อตรวจสอบ แม้แต่ฉันที่อยู่ขั้นยอดปรมาจารย์แก่นสามก็ไม่อาจรับประกันได้ว่าจะรอดกลับมานับประสาอะไรกับระดับความแข็งแกร่งของเขาที่อ่อนแอเพียงนี้ ทุกคนพยักหน้า เป็นเช่นนั้นจริงๆซูเย่ไม่ได้เป็นขั้นยอดปรมาจารย์ด้วยซ้ำเขาอยู่เพียงขั้นก้าวหลอมห้า จะต้องรู้ว่ามนุษย์กิ้งก่าเหล่านั้นไม่ได้อยู่ขั้น 8 ทั้งหมดแต่ยังมีขั้น 9 และยังมีขั้นยอดปรมาจารย์แก่น 2 ยอดปรมาจารย์แก่น 3 อยู่อีกไม่น้อย มิฉะนั้นชนเผ่าโบราณที่แกร่งกล้าเช่นพวกเขาคงไม่ตกต่ำลงเช่นนี้ ดังนั้นในสายตาของชนเผ่าโบราณเหล่านี้ความแข็งแกร่งของซูเย่ต่ำกว่ามาตรฐานมากและเขาไม่มีโอกาสตรวจพบข้อมูลใดๆเลยหากเขาไปที่นั่นแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะรอดชีวิตกลับมา นายจะไปก็ได้ ชายหนุ่มมองไปที่ซูเยและพูดด้วยใบหน้าจริงจังแต่ต้องเอาชนะฉันก่อนทำให้ฉันเห็นว่านายมีกำลังเพียงพอ อันที่จริงพวกคุณไม่ต้องห้ามผมก็ได้ ซูเย่ส่ายหัว คุณรู้ไหมว่าเราสูญเสียไปเท่าไรเพื่อให้ผู้คนบนโลกมีชีวิตที่ดีกี่ชีวิตที่ต้องสังเวยญาติและเพื่อนต้องสูญเสียไปกี่มากน้อย ชายหนุ่มจ้องมองที่ซูเย่อย่างดื้อรั้นและพูดพวกเขาปกป้องพวกนายด้วยชีวิตไม่ใช่เพื่อให้นายใช้ชีวิตอย่างไม่เห็นคุณค่า บรรพบุรุษสามารถสละชีพเพื่อคนจีนได้แล้วทำไมผมถึงทำไม่ได้ ซูเย่ถามกลับ คนหนุ่มขมวดคิ้ว ชนเผ่าโบราณทุกคนต่างก็ตกตะลึงเช่นกัน พวกเขาแยกซูเย่ออกจากตัวเองมาโดยตลอดพวกเขามองซูเย่เป็นเป้าหมายที่ต้องปกป้องพวกเขาควรเป็นคนที่ฆ่าศัตรูและเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องชาวจีนอย่างเช่นซูเย่ อีกทั้งพวกเขาไม่คิดว่าดอกไม้ในเรือนกระจกหนึ่งจะทนความร้อนและความเย็นได้ ดอกไม้ในเรือนกระจกหมายถึงสิ่งที่เปราะบางต้องการการดูแลทนุถนอมบำรุงต้องการการปกป้องจากผู้อื่นตลอดเวลา เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 960 ไม่เคยสู้แล้วรู้ได้อย่างไรว่าด้อยกว่า นายคือคนที่มาจากบนโลก ชายหนุ่มจ้องมองที่ซูเย่ก่อนจะพูดอย่างจริงจังนายควรอยู่ภายใต้การคุ้มครองของเราฉันไม่ได้ปฏิเสธสิทธิ์ของนายในการปกป้องคนอื่น แต่เหนือสิ่งอื่นใดนายคือคนที่เราต้องปกป้องยิ่งไปกว่านั้นนายคือคนแรกและคนเดียวที่มาที่นี่หากปล่อยให้นายเป็นอะไรไป ความพยายามหลายพันปีของเราก็จะด่างพร้อย แม้สุดท้ายเราจะไม่สามารถเฝ้าเส้นทางสู่โลกภายนอกได้แต่เราจะสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย และก่อนถึงตอนนั้นเราจะไม่ยอมให้มีข้อผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นได้ ซูเย่ชะงักไปชั่วครู่ เขาเข้าใจแล้วความกระตือรือร้นของชนเผ่าโบราณเหล่านี้มาจากความทะนงตัวและความภาคภูมิใจในการปกป้องชนเผ่า มันไม่ใช่เพราะความสงสารหรือความศรัทธาและยิ่งไม่ใช่เพราะยึดตนเป็นใหญ่ เหตุผลเดียวที่พวกเขาต้องการหยุดตนไว้เป็นเพราะการคุ้มครองนับพันปีกลายเป็นความเชื่อมั่นที่สนับสนุนพวกเขาให้อยู่รอดและต่อสู้ เพื่อความเชื่อที่ว่านี้พวกเขาเต็มใจที่จะต่อสู้อย่างไม่หยุดยั้งยอมเสี่ยงอันตรายและยอมสละชีวิตได้ทุกเมื่อ สำหรับพวกเขาการตายในสนามรบถือเป็นเกียรติและการปกป้องชนเผ่าเป็นความรับผิดชอบของพวกเขา หากซูเย่เป็นอะไรไประหว่างการสืบข้อมูลชนเผ่าโบราณทุกคนคงจะรู้สึกแย่และเจ็บปวดอย่างมากเหมือนกับกระดาษสีขาวบริสุทธิ์ที่มีรอยเปื้อน สิ่งนี้เป็นเรื่องที่พวกเขาไม่สามารถยอมรับ งั้นเอาอย่างนี้เถอะ ขณะที่ซูเย่เงียบผู้นำเผ่าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมาฉันจะส่งคนไปตรวจสอบข้อมูลที่เธอต้องการ เธอสามารถอยู่ในเผ่าเพื่อรอข่าวก็ได้ ไม่ครับ ซูเย่ส่ายศีรษะและพูดตอบคุณปกป้องเรามาหลายพันปีผมจะปล่อยให้คุณตกอยู่ในอันตรายเพื่อผมอีกได้อย่างไร พูดถึงจุดนี้ซูเย่ประสานมือของเขาไปทางชายหนุ่มที่ก้าวเดินออกมาจากฝูงชน ผมรู้ว่าคุณกังวลเรื่องอะไร ตราบใดที่ผมแข็งแกร่งกว่าคุณคุณจะไม่หยุดผมอีกต่อไปใช่ไหมครับ ถ้านายเก่งกว่าฉันแสดงว่านายสามารถเอาตัวรอดพ้นจากอันตรายได้ ชายหนุ่มจ้องมองซูเย่อย่างเป็นธรรมชาติแต่ว่าความแข็งแกร่งของนายยังอ่อนแอเกินไป นายควรฟังหัวหน้าเผ่าและอยู่รอในเผ่าไปซะฉันจะนำข้อมูลที่นายต้องการมาให้เอง ระหว่างพูดชายหนุ่มก็ก้าวไปข้างหน้าเดินชนไหล่ผ่านซูเย่ไปก่อนที่เขาจะตะโกนเสียงดังเปิดประตูเมือง ช้าก่อน ซูเย่เรียกรั้งเขาไว้หันกลับมาและพูดต่อไม่เคยสู้แล้วรู้ได้อย่างไรว่าด้อยกว่า ขั้นเก้าหลอมห้าของอย่างเธอน่าเหรอ ชายหนุ่มเลิกคิ้วขึ้นอย่างไม่พอใจ ขั้นเก้าหลอมห้าแต่ก็ข้ามนุษย์กิ้งกิ้งก่าไปหลายพันตัวแล้วยังช่วยกองลาดตระเวนของหลัวเทียนฉีด้วยนะ ซูเย่กล่าวด้วยรอยยิ้ม หืม ทุกคนต่างตื่นตกใจ ซูเย่ฆ่ามนุษย์กิ้งก่านับพันและช่วยกองลาดตระเวนที่นำโดยหลัวเทียนฉีงั้นเหรอ สักพักทุกคนก็หันไปมองที่หลัวเทียนฉีเป็นตาเดียว ถูกต้อง หลัวเทียนฉีพยักหน้าพลางกล่าวตอนลาดตระเวนเราพบกองทัพมนุษย์กิ้งก่าเมื่อกองทัพของมันมาถึงชนเผ่าเราก็ถูกล้อมโดยมนุษย์กิ้งก่านับพัน แม้ว่าจะฆ่าพวกมันไปได้มากกว่าครึ่งแต่เราเองก็หมดแรงลงและไม่สามารถต้านทานได้ซูเย่เป็นคนฆ่ามนุษย์กิ้งก่าทั้งหมดด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวและช่วยเราให้รอดมาได้ เฮือกฝูงชนเกิดความโกลาหลขึ้นมาในทันที แม้ว่าหลัวเทียนฉีจะไม่แข็งแกร่งมากแต่เขาก็เป็นถึงยอดปรมาจารย์ซูเย่เล่าเขาเป็นเพียงขั้นเก้าหลอมห้าเท่านั้นเองนะ ได้ยินหรือยังหลัวเทียนฉีบอกว่าคนที่ชื่อซูเย่ได้ข้ามนุษย์กิ้งกิ้งก่าทั้งหมดด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวอย่างน้อยก็หลายพันตัว ความแข็งแกร่งของเขาก็มีเท่านั้นมันจะเป็นไปได้อย่างไร คนในเผ่าของเราไม่มีทางพูดโกหกอยู่แล้ว มีเสียงถกเถียงดังไปทั่ว จริงเหรอ ผู้นำมองซูเย่ด้วยความประหลาดใจจากนั้นหันไปมองหลัวเทียนฉีและกองลาดตระเวนของเขา จริงครับ ทั้ง11คนพยักหน้าพร้อมกัน ดูเหมือนว่าซูเย่ไม่เพียงแต่มีวิธีซ่อนไอปราณเท่านั้นแต่คงมีของดีอยู่ด้วยใช่ไหม ผู้นำเผ่าถามด้วยรอยยิ้ม ผมพึ่งกำลังของตัวเองเท่านั้น ซูเย่กล่าว นายมั่นใจมาก ชายหนุ่มส่ายหัวพลางเอ่ยพูดแต่นายไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉัน นี่มันดูถูกกันมากเกินไปหรือเปล่า ซูเย่ส่ายหัวด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนจะตอบกลับว่าประลองกันเดี๋ยวก็รู้ ชายหนุ่มเลิกคิ้วแล้วหันมองไปที่ผู้นำเผ่า ก็ได้ ผู้นำคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็พยักหน้าแม้ว่าซูเย่จะมีเชื้อชาติเดียวกับเราแต่เราอยู่ในโลกที่แตกต่างกันมันเป็นเรื่องยากที่จะมีโอกาสได้ประมือหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพวกเธอก็ประลองกันเถอะเอาแค่พอดีพอดีล่ะ ครับ ชายหนุ่มพยักหน้าประสานมือไปทางซูเย่และพูดขึ้นก่อนฉันชื่อเว่ยหู ซูเย่ ซูเย่ประสานมือตอบ ถอยออกมากัน ผู้นำเผ่าโบกมือให้คนอื่นๆถอยออกไป ชนเผ่าโบราณที่อยู่รอบๆถดตัวออกไปอย่างรวดเร็วก่อนจะมอบจัตุรัสกลางของเผ่าทั้งหมดให้กับซูเย่และเว่ยหู ระวังให้ดีล่ะ เว่ยหูเอ่ยเตือนแล้วเคลื่อนตัวอย่างฉับไวชั่วพริบตาเดียวร่างทั้งร่างก็ราวกับกลายเป็นเสือที่ดุร้ายไอปราณบริสุทธิ์อันน่าสะพรึงกลัวพลันปะทุออกมาจากร่างกายของเขาแล้วพุ่งเข้าไปหาซูเย่ในทันที หืมซูเย่สั่นสะท้านในบัดดล เว่ยหูใช้กำปั้นพยักไม่เพียงแต่กำปั้นของเขาเท่านั้นที่เหมือนเสือ แต่ทั้งตัวของเขาราวกับกลายเป็นเสือที่เปี่ยมด้วยพละกำลัง นี่คือหมัดเจ็ดรูปที่แท้จริง เมื่อเห็นการเคลื่อนไหวของเว่ยหูที่ใช้ออกอย่างระมัดระวังซูเย่ก็พุ่งตัวเข้าไปจากด้านหน้า อย่างไรก็ตามอีกฝ่ายเป็นถึงยอดปรมาจารย์แก่นสาม ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นชนเผ่าโบราณอีกด้วยฝีมือย่อมไม่อาจดูแคลนได้ ดังนั้นในวินาทีที่พุ่งออกไปซูเย่หลอมรวมพลังปราณและพลังจิตของเขาเข้าด้วยกันทันที จากนั้นพลังงานก็กระจายไปทั่วร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว ผลัวภายใต้กระแสพลังงานที่ปกคลุมซูเย่โจมตีพร้อมกับเว่ยหูที่พุ่งเข้ามา ทันทีที่ปะทะกัน ซูเย่ไม่ได้เป็นฝ่ายล่าถอยแต่รับการโจมตีของอีกฝ่ายได้อย่างมั่นคง ผู้คนรอบข้างต่างประหลาดใจ เวลาผ่านไปนับพันปีภายใต้สถานการณ์ที่การสืบทอดจำนวนมากสูญหายไปพลังการต่อสู้ของเขายังคงแข็งแกร่งเพียงนี้เชียวเหรอ ดวงตาของผู้นำเผ่าทอประกายแสงวาววับราวกับว่าเขามองเห็นความหวัง เช่นเดียวกับคนอื่นๆในสายตาของทุกคนภายใต้สถานการณ์ที่มีความแตกต่างระหว่างทั้งสองฝ่ายมากขนาดนี้เว่ยหูสามารถฆ่าซูเย่ได้อย่างง่ายดายในทันทีแต่ภาพตรงหน้านั้นกลับทำให้ทุกคนตื่นตกใจ ขั้น9หลอม5ปะทะยอดปรมาจารย์แก่น3แต่กลับเสมอกันงั้นเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้น หืม บนลานสัปประยุทธ์นั้นเว่ยหูรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติไป เขาเปิดฉากการโจมตีที่รุนแรงทันทีด้วยความเร็วสุดขีดซ้ำแล้วทุกกระบวนท่ายังรุนแรงเป็นอย่างมากด้วย เขาต้องการที่จะกดข่มซูเย่อย่างรวดเร็วเพื่อให้ซูเย่ได้รู้ตัวเสียทีว่าความแตกต่างระหว่างพวกเขาสองคนนั้นมากแค่ไหน แต่ใครจะไปรู้ว่าในตอนที่เขาบุกโจมตีด้วยกำลังทั้งหมดและพยายามบีบซูเย่ทุกทาง เว่ยหูพบว่าซูเย่สามารถรักษาจังหวะของเขาไว้ได้ และไม่ว่าตนจะออกแรงแค่ไหนซูเย่ก็สามารถระเบิดพลังงานที่สอดคล้องกันเพื่อต่อต้านการโจมตีของเขาได้เสมอ แม้เว่ยหูจะลองใช้ทุกความเร็วแล้วแต่ซูเย่กลับสามารถเพิ่มความเร็วและต้านทานทุกการโจมตีของเขาได้อย่างแม่นยำอยู่ดี เกิดอะไรขึ้นมันเป็นไปได้ไรที่คนที่อยู่ขั้นก้าวหลอมห้ามจะมีความแข็งแกร่งและความเร็วเช่นนี้ ชายหนุ่มตกใจไม่น้อยฝูงชนที่ดูอยู่รอบๆก็ตกใจมากเช่นกันเว่ยหูเป็นผู้ที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาคนรุ่นใหม่ของเผ่า พลังการต่อสู้ที่ได้รับจากประสบการณ์10 ปีนั้นก็ไม่น้อย หากเป็นมนุษย์กิ้งก่าขั้นเก้าหลอมห้าพริบตาเดียวคงถูกเขาฆ่าตายแล้ว ทว่าภายใต้การโจมตีซูเย่อย่างต่อเนื่องเขาไม่ได้ประโยชน์จากมันเลยซ้ำแล้วซูเย่ยังรับการโจมตีได้ตลอด สิ่งนี้ทำให้ทุกคนรู้สึกยากที่จะเชื่อ เดี๋ยวนะไม่ใช่ซูเย่บอกเองหรือว่าพลังปราณบนโลกเหลือน้อยแล้ว ถ้าอย่างนั้นพลังปราณที่นี่มีมากกว่าโลกภายนอกถึง10 เท่าหรอกเหรอ ในสถานการณ์ที่พลังปราณมีไม่เพียงพอผู้คนจากโลกภายนอกจะฝึกฝนได้ดีขนาดนี้ได้อย่างไร แปลกจริงๆแม้แต่เว่ยหูก็โค่นเขาไม่ได้ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขามีกำลังพอที่จะไปสืบข่าวได้เอง การที่สามารถสู้กับเว่ยหูได้เสมอกันก็ถือว่าเก่งกาจมากแล้วเขามีคุณสมบัตินั้น อย่าเพิ่งด่วนสรุป ดูสิ บนลานสัปประยุทธ์สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เนื่องจากพวกเขากำลังประลองกันในพื้นที่ของชนเผ่าทั้งสองคนจึงต้องควบคุมพลังปราณของตนเองเพื่อไม่ให้การต่อสู้สร้างความเสียหายมากเกินไปจนไปทำร้ายผู้อื่นเข้า ดูผิวเผินเหมือนว่าคนทั้งคู่กำลังสู้กันตัวต่อตัวเฉยๆ แต่ที่จริงแล้ว การโจมตีแต่ละครั้งกลับเต็มไปด้วยพลังมหาศาลที่แทบจะแยกขุนเขาและผืนดินออกจากกัน แม้จะปะทะกันอย่างรุนแรงแต่ทั้งสองคนก็ควบคุมไอปราณได้อย่างแม่นยำและแม้ว่าจะปะทะกันเป็นร้อยกระบวนท่าแต่ก็ไม่มีกระแสพลังปราณปะทุออกมาส่งผลต่อโดยรอบ ถือว่านายมีฝีมืออยู่บ้าง หลังจากโจมตีมากกว่า100 ครั้งและยังไม่สามารถโจมตีได้สำเร็จเว่ยหูก็หยุดลงก่อนจะถอยเท้าออกมาแล้วเอ่ยขึ้น แต่ก็ยังไม่เพียงพอ การต่อสู้แบบนี้มันไม่มีความหมายอะไรหรอก เว่ยหูขยับข้อมือ2-3 ครั้งบิดคอไปมาและเสริมว่าต่อไปคือของจริง ในระหว่างที่คุยกันนั้น มือของเขาก็เอื้อมไปที่ด้านหลังล้วงเข้าไปในกระเป๋าหนังสัตว์แล้วหยิบกรงเล็บเสือคู่หนึ่งออกมา มันไม่ได้ทำมาจากเหล็กแต่เป็นกรงเล็บเสือคู่หนึ่งจริงๆซ้ำยังดูหนามากอีกด้วย ขนสีขาวดำกรงเล็บแหลมโค้งเหมือนกรงเล็บนกอินทรี ฝ่ามือของเสือถูกคว้านออกไปแล้วทำให้เว่ยหูสามารถสอดฝ่ามือเข้าไปได้โดยตรง เห็นได้ชัดเจนว่านี่คือกรงเล็บของอสูรพยัคฆ์สายฟ้า ในโลกภายนอกทีมสืบสวนก็รวบรวมกรงเล็บขนและเขี้ยวของสัตว์ประหลาดต่างๆเพื่อทำอาวุธแม้ว่าชนเผ่าโบราณจะไม่มีทางใช้วัสดุเหล่านี้เพื่อสร้างอาวุธได้แต่พวกเขาก็สามารถใช้พวกมันเป็นอาวุธได้โดยตรง เมื่อรวมเข้ากับกรงเล็บเสือปรากฏ เว่ยหูในตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นคนละคนร่างกายของอีกฝ่ายปลดปล่อยไอปราณอันดุดันและรุนแรงออกมาราวกับว่าตัวเขาได้กลายเป็นสัตว์ป่าไปแล้ว และสิ่งที่ดังตอบกลับไปก็เป็นเสียงกระบี่ที่แหลมคม ชิง คมสัตราดังก้องขึ้น สายตาของทุกคนหันไปมองซูเย่ทันที ชั่วพริบตาที่เห็นกระบี่โบราณปรากฏขึ้นในมือของซูเย่ ทุกคนต่างรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยพวกเขาจ้องมองอย่างระมัดระวังตั้งแต่หัวจรดเท้าราวกับต้องการเห็นจุดที่ซูเย่ชักกระบี่ออกมาหลังจากมองดูเป็นเวลานานแต่พวกเขากลับไม่พบอะไรเลย โดยไม่รอให้ทุกคนสงสัย การต่อสู้ครั้งใหญ่บังเกิดขึ้นทันที พรึบเมื่อการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นผู้นำเผ่าก็โบกไม้เท้าในมือทันที มือสะบัดเพียงแผ่วเบาชั้นของโล่พลังงานพลันห่อหุ้มสนามประลองทั้งหมดในทันทีมีเพียงซูเย่และเว่ยหูเท่านั้นที่ถูกชั้นพลังงานห่อหุ้มไว้ขณะที่คนอื่นๆถูกแยกออกจากโล่พลังงาน บนลานสัประยุทธ์ซูเย่พลันผ่อนคลายลงเล็กน้อย ชั้นพลังงานสีม่วงทองค่อยๆขยายออกมาจากฝ่ามือโอบรอบกระบี่ดุจเถาวัลย์จากนั้นเจตจำนงแห่งกระบี่อันน่าสะพรึงกลัวก็ค่อยๆเล็ดลอดออกมาจากร่างของซูเย่ขจรขจายสู่ภายนอก ภายใต้การจ้องมองของทุกสายตา คนทั้งสองมองหน้ากันแล้วพุ่งเข้าหากันในทันที การโจมตีปะทุขึ้นอย่างดุเดือด